กินอะไรถ้าไม่มีผักนะ มันบ่แซ่บ กินข้าวบ่มีผักมันบ่แซ่บ มีน้องบอกว่ากินผักทุกวัน กินผักดิบทุกวันระวังพยาธินะ คือว่า ก่อนกินพี่หนิงล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ มันบ่มีผักกินข้าวบ่แซ่บ
ชอบคู่นี้มากๆพี่หนิงน่ารักค่ะ พี่หนิงลพบุรีหนาวไหมคะ
หนาวมากเมื่อเช้า ยังหนาวเลย
ตอนเช้าก็หนาว
อืม
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ขอบคุณสำหรับสายเปย์
ไม่ค่อยเห็นพี่หนิงกินขนมหวานเลย
ก็คือว่า หมอให้งดพวกอะไรเงี้ยค่ะพี่หนิงก็เลยไม่ค่อยทาน กลัวเป็นห่วงสุขภาพตัวเอง หมอให้ลดพวกของหวานพวกอะไรพวกนี้ค่ะ พี่หนิงจะไม่ค่อยกิน แล้วก็ มีน้องๆเนาะเม้นมาว่าทำไมพี่หนิงชอบกินผักไม่ค่อยกิน คือพวกเนื้อสัตว์เนี่ยค่ะ พี่หนิงก็กิน แต่เราชอบกินผักมากกว่า อีกอย่างหนึ่งเนื้อสัตว์อะค่ะ มันก็จะมีติดมันอะไรพวกนี้ค่ะ หมอให้ลดพวกไขมัน พี่หนิงก็เลยไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ค่ะ
ไม่น้องถามว่าคนจังหวัดอะไร พี่หนิงพื้นเพเป็นคนจังหวัดสระบุรีจ้า ส่วนไอซ์เป็นคนกรุงเทพ แล้วก็มาทำงานอยู่ลพบุรีจ้า โอ้อะไรหลังมาถึงก็ฮือน่ะ หยังเนาะ ชอบผู้หญิงแบบพี่หนิงจริงใจสวยที่ใจ น่ารักแบบนี้ลงคลิปบ่อยๆนะคะ ติดตามอยู่ดูแล้วมีความสุขยิ้มยิ้ม ดีค่ะพี่หนิง เมนูพี่หนิงดีต่อสุขภาพค่ะ อยุธยาค่ะแม่นอีหยังวะ
จ้ะ
อีหยังสิ
คือว่าหมอให้งดพวกไขมันอะไรพวกนี้เนาะพี่หนิงก็กลัวไงเป็นห่วงสุขภาพ
ดูพี่หนิงทุกคลิปเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แซ่บยายแซ่บบ่ยาย
แซ่บอยู่จ้ะ
ต้องดูไลฟ์ทุกวันเลยค่ะ ชอบพี่หนิงกับน้องไอซ์ขอบคุณครับ กินแกงกับอะไรเหรอวันนี้
ตอนนี้ไข่เจียวกับข้าวผัดกะเพราคลุกจ้ะ
อ๋อจากจังหวัดอยุธยาจ้า น่ารักครับเจ้าคู่นี้
ขอบคุณค่ะ
อยากเห็นพี่ไอซ์ทำขนมอีก
เดี๋ยววันหยุดนี่แหละ เดี๋ยวเราไปซื้อนี่กันเนาะ ลองซื้อแป้งซื้ออะไรเนี่ย
อ๋อ อืม ได้อะไรทานครับ กินน่าอร่อยจังเลยค่ะ วันนี้ทำอะไรกิน
ไข่เจียวกับผัดกะเพราคลุกจ้า
เพิ่งทะเลาะกับแฟนเลยพี่ เวลาทะเลาะกันหนูง้อตลอดเลย เขาขับรถกลับบ้านเขาไปอีกแล้วค่ะ
อืม
เออ ไม่รู้สิ จริงๆ การที่คนเราทะเลาะกันน่ะ เราไม่ควรจะหนีกันนะ อาจจะแบบแยกก่อน เข้ามุ
นั่งงมอ่ะ
แยกกันไปคนละทางก่อน เพื่อให้ใจเย็นลงเราค่อยคุยกัน น่าจะดีกว่า แต่อันนี้ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งแฟนหนูอาจจะแฟนอาจจะแบบ ไปกลับบ้านไปสงบสติอารมณ์ก่อนอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันหรือเปล่า ก็รอเขาใจเย็นๆอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยโทรไปคุยกันก็ได้ ชีวิตคู่เนาะลิ้นกับฟันมันเป็นเรื่องปกติ ใบมะกรูดเยอะเชียร์
เอาออกเลย
เคี้ยวบ่ไหว นั่นแหละลิ้นกับฟันมันก็ต้องมีบ้าง พี่หนิงหนูว่าจะลดความอ้วนมาเจอพี่หนิงกินข้าวเลยค่ะ ไม่ลดแล้ว
พรุ่งนี้ค่อยลด
ถ้าใจเราผอมอ่ะ พรุ่งนี้ค่อยลดก็ได้ น้องแอน น้องออมบอกมาแล้วค่ะแม่เลยกิน
อยากดูผู้หญิงคนนี้จัง
หนูลองกินโบหิมะแล้วค่ะ รวมๆคืออร่อย
อืม
น้องถามอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
แซ่บ
แซ่บหลาย
ขอบคุณครับโอ้ยน้องคนนี้ บิงคือ ตั้งแต่เมื่อวานนี้วันนี้ยังไม่รู้เลยน้องชื่ออะไร กินส้มตำปลาร้า
อ๋อ
พี่หนิงน้ำพริกปลากระป๋องทำยังไงจ๊ะ
พริกปลากระป๋องเหรอก็เทปลากระป๋องแล้วหนึ่งกระป๋อง แล้วก็พริกป่น เทใส่เลยจ้ะแล้วก็ใช้พร้อมบีบีบีให้เข้ากัน เติมผงชูรสน้ำปลามะนาวน้ำอุ่นเล็กน้อย แค่นี้ก็ง่ายๆจ้ะ
น้องฟางถามกินอะไรกันคะ
ถ้าอยากให้อร่อยหน่อยก็หั่นหอมแดงใส่ลงไป
เป็นผัวเมียกันจ้า น้องฟางถามกินอะไรกันคะ นานๆจะมาที
ข้าว ใครจะมองเป็นแม่ลูก เป็นตาเป็นหลาน เป็นยายเป็นหลานอะไรเงี้ย ได้หมดจ้ะเราไม่ติดค่ะ เราไม่นี่
เคยเจอที่ร้านขนมจีนโคตรผักว่านั่น
อ๋อ
เดี๋ยวนะ เคยเจอที่ร้านขนมจีนโคตรผักที่ราชบุรีแต่ไม่กล้าทัก
อ๋อ
อยากไปทำงานโรงงานพี่อ่ะรับทอมไหมครับ
รับค่ะ
อยากกินบัวหิมะ หาซื้อยากมากแถวบ้านหนู เล่าประสบการณ์คบกัน ชอบกินกะเพราคุกเหมือนกันเลยค่ะ แต่หนูจะชอบสั่งว่ากะเพราเด็กวัด ร้าน
อืม
ร้านตามสั่งจะรู้กันค่ะ
อืม
น่ารักใครจีบใครก่อนไหนเล่า
พี่หนิงจีบก่อนจ้า
ไม่หนิงจีบไอ้ก่อน ส่วนไอ้ก็ใจง่ายหนีตามมาอยู่กับเขาได้เสียเป็นผัวเมียจ่อย กิน กินบัวหิมะตามพี่หนิงตั้งแต่วันนั้นหยุดไม่ได้ถึงวันนี้
เออจริงๆเออพี่หนิงก็ไม่ได้ไปซื้อเลยเนี่ยหมดเลย
เป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยค่ะ
หมดเลยวันนี้วันนี้เลิกเร็ว วันนี้สองแรงเลิกเร็ว
วันนี้หยุดเหรอคะ เลิกไวเฉยชอบอ่ะ <laughs> คุณหนิงคุณไออายุเท่าไหร่คะ
พี่หนิง48จ้า
ไออายุ28จ้า
ห่างยี่สิบปี
ได้เสียเป็นผัวเมียจ่อยวะสั่นเฮ้ย
ห่างกัน20 ปีจ้า
พรุ่งนี้ทำงาน เข้า7 โมง
แล้วก็อีกทำอีกมาอีก2 วันก็หยุด
<laughs> น่ารัก อยากกินบัวหิมะที่บุรีรัมย์ไม่มีเลย
อืม
ทำกับข้าวเก่งอยากทำตามมากๆเลยค่ะ
อืม
คบกันกี่ปีแล้วคบกัน6 ปีแล้วจ้า สองคนน่ารักมาก เป็นตัวของตัวเองมากค่ะ อะไรวะ อ่านไม่ทันอ่ะ อยากลองโบยหิมะตามเลยค่ะ สมุยหาซื้อยากมาก
อืม
กินข้าวกับแฟนมันอร่อยมาก พากันน้ำหนักขึ้น
อืม
คบกัน10 ปีแล้ว กินผักกันดูอร่อยมากๆ เห็นพี่สองคนกินข้าวอยู่ตลอดที่ดูคบกัน6 ปีแล้ว อยู่ลพบุรีจ้า อยู่อำเภอพัฒนานิคม ใช่แล้ว เขากัดตรงกัน ไอ้เคี้ยวนะข้าวอ่ะแต่ไอ้เคี้ยวไม่ละเอียด
กัดฟันไง
ฟันไอ้มันไม่เสมอกันอ่ะ มันก็เลยเคี้ยวได้ไม่ค่อยละเอียดตอนเนี้ย เพราะว่า ตอนทำบันแรกๆอ่ะหมอใส่ตัวค้ำฟันไว้ อยากทำน้ำพริกขี้กาแต่ยังงงอยู่ว่าทำยังไงคะ
อ๋อ ทำพริกกาเหรอก็คือว่า เอาพริกขี้หนูสวนนะจ๊ะคั่วใส่หอมกระเทียม แล้วก็นำมาตำจ้ะ นำมาตำให้เข้ากันแล้วก็เติมน้ำอุ่นจ้ะ เติมน้ำอุ่นน้ำมะนาวน้ำปลาผงชูรสเอาลงไปในครกเลยก็ได้จ้ะ เติมลงไปแค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้ะน้ำพริกขี้กา
ใช่ เมื่อกี้น้ำพริกขี้กาใช่ไหม
ไม่ ใช่
ส่วนน้ำพริกปลาร้าก็เติมปลาร้าลงไปในน้ำพริกขี้กาเป็นน้ำพริกปลาร้าเลยจ้ะ
เติม เติมปลาร้ากับผักปลาด้วย
<laughs> เติมปลาร้าลงไปเป็นน้ำพริกปลาร้าเลยจ้ะ
อะไรฟันไม่
อืมเออหนูก็กินอย่างนี้แหละ ไอ้เป็นคนกินอย่างนี้ตั้งแต่ก่อนดัดฟันจนทุกวันนี้แหละ เคี้ยวนะ แต่กินเลยง่ายกว่า
อันไหนมันมีผลบ้างที่เธอไม่เธอถ่ายยากอ่ะ
เหรอ
อืมเธอไม่ค่อยเคี้ยวอ่ะ
ชอบดูพี่หนิงเมียกินข้าวครับอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวบ้านพี่หนิงกับพี่ไอซ์ค่ะ FC คู่นี้เป็นกันเอง พี่กินข้าวก่อนเดี๋ยวข้าวติดคอค่ะ ก็อยากแบบก้มหน้าก้มตากินแล้วไม่คุยกับใครอ่ะแต่แบบโอ้ยไม่อ่านเม้นหนู
เออ
ไม่เห็นเม้นหนูเลยอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีจ้า